สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับก้องนะครับแล้วก็เฮียวิทยาเจ้าของร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะครับชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ วันนี้ เห็นสีแดงๆร้อนแรงแบบนี้นะครับเฮียวิทย์มีของดี
นะ เออ
มาฝากให้อีกหนึ่งคัน
<laughs> สีแดงแรงฤทธิ์
นะครับ ใช่ฮะ
จะถูกจะแพงให้แดงๆเข้าไว้
ให้แดงไว้ก่อน
จะแก่จะสาวให้เขาขาวเข้าไว้ที่เขาพูดนะเอออย่างเงี้ยอ่ะวันนี้ก็คือมาไวไปไวเพราะมืดละ
ใช่ฮะ อือ
อ่าเดี๋ยวลูกค้ามานัดลูกค้าไว้ก็คือ วันนี้ก็คือคันที่สี่
ใช่ครับ
คันที่สี่นะ มันจัดโปรให้คันที่สี่ก็คือวันนี้เนี่ยอยากจะเอาคันนี้มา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  แนะนำให้เลยนะก็คือเดี๋ยวกล้อง อ่าบอกบอกรุ่นเขาหน่อยดิ
ได้ครับ คันนี้นะครับเป็น Isuzu Mu-X เครื่องยนต์
อืม
สามพัน นะครับ สามจุดศูนย์ Ultimate นะครับปีผลิต
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนสองพันยี่สิบเอ็ด
อ่า
เลย
อืม
นะครับเนาะเป็นรถบ้านมือเดียวเท่านั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ สวยๆแบบนี้นะครับเฮียวิทย์จัดให้วาวๆแน่นอนนะ
ก็คือเดี๋ยวนะวันนี้ก็คือเหลือเท่าไหร่นะ
นะครับ บอกค่าตัวเลย
นะก็คือ ค่าตัวเขาเนี่ยก็คืออ่าไม่ใช่อะไรกดเครื่องเลขเดี๋ยวบอกผิดเออเพราะว่ามันลดเยอะก็คือป้ายแดงคันนี้เนี่ย สามจุดศูนย์ เนี่ยมันจะแพงกว่า หนึ่งจุดเก้า อยู่แล้วแล้วมันเป็น สามจุดศูนย์ Ultimate แค่ลองจากแค่ลองจากไอตัวขับสี่นะตัวขับสี่ก็จะแพงขึ้นไป
ใช่ครับ
เนี่ยแล้วก็ตัวนี้มันเป็นตัวท็อปขับสอง Ultimate แล้วมันก็ยังมี สามพัน Elegant เนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ยตัวนี้ป้ายแดงอ่ะเกือบล้านห้าแสน แล้วก็วันนี้เนี่ยก็คือค่าตัวมือสองเนี่ยก็คือเหลือแค่ เอาว้าวไปเลย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะครับ
รถวิ่งใหม่น้อยๆแค่เพิ่งจะแตะ เจ็ดหมื่น โลนะวันนั้นอยู่ที่ หกหมื่น กว่าโล หกหมื่น ปลายๆแล้วตอนนี้ก็คือเพิ่งจะแตะหมื่นหลักร้อยเนี่ยเพิ่งจะแตะเพิ่งจะแตะหลักหมื่นเพิ่งจะแตะเออเนี่ย
ซึ่ง
เสียดายนะไม่งั้นก็จะเรียกไม่งั้นก็จะเรียกหกหมื่นอ่าไม่งั้นจะเรียกหกหมื่นแต่อันนี้มันแตะเจ็ดหมื่นแล้วก็
อืม
ร้อยโลเรียกไม่ได้ละแต่ถ้า หกหมื่นเก้ายังเรียกว่าหกหมื่นหกหมื่นกว่าโลได้นะเนี่ยเนี่ยคำพูดไม่งั้นนะเหมือนโกหก
หกเก้า หกหมื่นหกหมื่นกว่าโลใช่ครับ ใช่
เหมือนผิดแต่ถ้าพอมาแตะเจ็ดหมื่นสักร้อยโลเนี่ยไม่ได้ละ
อืม เลขเจ็ด พูดหกไม่ได้แล้ว
จะมาพูดหกหมื่นเก้า หกหมื่นกว่าโลไม่ได้ต้องคำว่าเจ็ดหมื่นโล
ใช่ครับเนาะซึ่งค่าตัวเขา
นะเออเนี่ย
แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยครับซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เออ
นะครับแต่ถ้าซื้อจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนคร่าวๆก็
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะ
นะเออ
หมื่นกลาง
รถสีแดงอู้เงาแวบเลยก็คือประหยัดเงินไปได้ตกหกแสนน่ะ
ๆใช่ครับ
ตกหกแสนประหยัดเงินไปได้ตกหกแสนเออแล้วนี้พอเห็นยางนึกขึ้นได้ตอนซื้อมาเนี่ยก็คือเนี่ยเนี่ยหนวดกุ้งหน้าผิวยางยังอยู่เลยนะเสียเงินไปหมื่นบาทก็คือขอบยี่สิบขอบยี่สิบ <coughs> ก็คือคันนี้เนี่ย เจ็ดหมื่นโลเนี่ยคนต่างจังหวัดเนี่ยไม่เปลี่ยนกันเขาบอกยางเขายังดีอยู่เลยตอนไปซื้อเราจะไปต่อค่ายางค่าอะไรเขาเขามึนอ่ะเขาบอก
อือฮึ
<laughs> ยางยังดีอยู่เลยเขาก็ไม่ได้รั่วไม่ได้ระเบิดไม่ได้ฉีกแล้วไปเปลี่ยนทำไมเหมือนกับว่าเทคนิคที่จะต้องต่อมันเป็นประมาณนี้แล้วบางทีเราบอกว่าเราต้องไปเปลี่ยนยางใหม่แกะกล่องยางป้ายแดงเขายังบอกโอ้ยเต็นท์รถเห็นเขาบางคนโอ้ยบวกกันน็อกยังไม่เปลี่ยนเลยบางคนก็ไปหายางเปอร์เซ็นต์มือสองใส่เอ้ยมายางป้ายแดงขายรถมือสองไปหายางป้ายแดงมันไม่ใช่ก็บอกคือของเราร้านใหญ่โชว์รูมใหญ่เราไม่ใช่ร้านเล็กๆนะแล้วเราขายแต่รถไซส์ใหญ่ๆเราไปเนี่ยเราเปลี่ยนยางใหม่ป้ายแดงแกะกล่องจริงๆแล้วแบตเตอรี่หมดเนี่ยเราก็เปลี่ยนแบตเตอรี่แกะกล่องป้ายแดง
แต่เปลี่ยนทำไม ใช่
ก็วันนั้นเนี่ยเราไปร้านผมไปซื้อรถอ่า Fortuner ของเจ้าของร้านแบตเตอรี่รถยนต์เขายังบอกเลยว่าเป็นรถที่ย่านที่เขาอยู่ เขาบอกว่าสั่งแต่แบตเตอรี่มือสองเขาบอกว่าแถมให้กับลูกค้าไปสตาร์ทติดลูกค้าไปหมดก็เรื่องของเขาเขาไม่มาว่าเราแล้ว
อืม โอ้โห
เขาบอกว่าอย่ามาพ่วงที่ร้านแค่นั้นแหละเขาไปใช้ แล้วไปหมดเขาก็ไม่ว่าอะไรแล้วเขาถือว่ารถมือสองเขาก็หาถูกๆเงินแล้วก็ไปซื้อแต่แบตเตอรี่มือสอง
อืม อ๋อ
แต่คือที่ร้านผมเนี่ยไม่เคยสั่งแบตเตอรี่ถ้าหมดนะผมสั่งแบตเตอรี่ใหม่แกะกล่องให้เลยไม่เคยเอาแบตเตอรี่มือสองให้กับลูกค้าเลย
ใหม่แกะกล่องเลย ใช่ครับ
เนี่ยโหยางใหม่กิ๊บเลยนะยางใช้ไปอีกสามปีสบายเลยวิ่งน้อยๆก็สี่ห้าปีเนี่ยวิ่งมาตรฐานก็เกณฑ์อยู่ประมาณสองปีสามปีเนี่ย ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนมาเอาง่ายๆเขาออกรถมาปียี่สิบเอ็ดนะ ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสี่ปีแล้วเวลาผมพูดน่ะยางใหม่เนี่ยสองปีสามปีแต่เขาใช้มาเนี่ยเจ็ดหมื่นโลเพื่อจะแตะหกหมื่นกว่าโลเข้าเจ็ดหมื่นเป๊ะเลย แล้วผมเป็นคนมาเปลี่ยนตอนที่เจ็ดหมื่นเป๊ะพอดีถามว่าเขาใช้มายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าสี่ปีเข้าห้าปี แล้วไหนที่บอกว่ายางใช้สองสามปีก็นี่บอกว่ายางมันพูดกันไม่ได้ว่าใช้กันกี่ปีมันขึ้นอยู่กับเลขไมล์ที่เราวิ่งมันเป็นประมาณนี้เออเนี่ยถ้าปีเราวิ่งสักเจ็ดหมื่นโลปีก็ต้องเปลี่ยนละถูกป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สองปีวิ่งเจ็ดหมื่นอ่ะก็ต้องเปลี่ยนถูกป่ะเนี่ยมันเป็นประมาณนี้แต่กันนี้เขาวิ่งมาสี่หมื่นอ่ะสี่ปีเข้าห้าปีนะเนี่ยดูเออแล้วตรงนี้ได้ได้ได้สเกิร์ตด้วยนะ ได้สเกิร์ตชุดแต่งด้วย
ชุดแต่งรอบคันรอบคัน
รอบคันเลย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูรอบๆก่อนเออเนี่ยเนี่ย
อือฮึ
แผงประตูแผงประตูอะไรก็มันดุ้งบันไดเนี่ยนะ
เป็นชุดแต่ง
อืมของฟรีฟอร์มเนี่ยยี่ห้ออยู่ในฟรีฟอร์ม
นะครับ
คันนี้ซื้อสดกี่บาทครับ
ซื้อสดกี่บาทก็ ถูกประหยัดเงินลงไปได้หกแสนเพราะว่าป้ายแดงตัวนี้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ป้ายแดงเกือบล้านห้าแสนนะตอนที่เขาออกมาตอนนั้นเกือบล้านห้าแสน
อืม
แล้วแต่งไปเนี้ยชุดแต่งพวกนี้สองหมื่นกว่าบาทนะ
แล้วก็ได้ยาง
เนี่ยชุดเนี้ยรอบรอบคันเนี่ยแล้วตอนนี้ก็คือค่าตัวเขาเหลือแค่ประหยัดไปได้หกแสนบาทเหลือแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเท่านั้นนะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะไม่ใช่ หนึ่งจุดเก้า และเป็น Ultimate มันจะมีตัวรองไปอีกก็คือ Elegant นะเลขไมล์น้อยมากเพิ่งจะแตะ เจ็ดหมื่น โลเพิ่งจะเข้า เจ็ดหมื่น โลเป๊ะพอดีเลย
จะให้ดูภายในเลยไหมหรือว่ารอบคัน
เอ่อเดี๋ยวดูดูดูรอบคันเลยแล้วก็เปิดภายในนี่ให้ดูชุดแต่งก่อนมันเข้ากันหมดเลยแล้ว
ดูรอบคัน ได้ครับ
แล้วแล้วสีมันวาวนะมันสดเนี่ยเนี่ยเนี่ยยี่ห้อเขา นี่แล้วก็ตรงนี้มีการลอยตรงนี้ด้วยนี่อีซูซุแล้วก็แต่งดำมาหมดเลยนะพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยมันเข้ากันหมดเลยนะสปอยเลอร์ก็แดงดำตัวนี้ก็แดงดำแดงดำ สวยสวยคันนี้แล้วก็ป้ายอ่าท่อหลอกท่อจริงอยู่ข้างใต้นะเดี๋ยวก้มดูข้างใต้หน่อยกันนะเออนะ
ใช่ครับ อ๋อหรอ
นี่ ยางอะไร
ใหม่กิฟเลยครับเนี่ย
โอ้ยางอะไรไม่เคยลงดินเลยสีที่ที่ยังอยู่ข้างยางหน้ายางก็ยังเป็นสีฟ้าอยู่เลยเออ นี่ช่วงล่างดำเมี่ยมนะ
ใช่ครับ
อืมยางใหม่
มาดูรถจริงได้ที่ไหนครับ
ที่ร้านนะครับนะอยู่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับฝั่งธนนะครับอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับใกล้กับสมาคมชาวปากใต้หรือว่าขนส่งสายใต้ใหม่นะครับหรือว่าตลาดสดธนบุรีนะครับถ้ายังไงปักหมุดนะครับ
อ่ะ อืม อืม
search map มาได้เลยนะสิบเก้าโพธิ์ศรีทองนะครับ map มา ปักหมุดพามาที่ร้านง่ายๆ
มาที่ร้านได้เลยนะ search Google Map
ใช่ครับ เนาะ
เอ่ออยู่ตำแหน่งไหนจุดไหนก็ลอง search search ตำแหน่งแล้วก็
ใช่ครับ
ที่ที่บ้านที่เขาอยู่อ่ะเราจะรู้เลยว่าระยะทางประมาณกี่กิโลพามาถึงหน้าร้านเลยนะอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพฝั่งธนถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยดู
ใช่ ได้พวง ได้ครับ
ผม ห้า ดี หก ดี นะสีดำได้ทองนี่ ตัวนี้กล่องอเนกประสงค์กล่องเก็บของนะถ้าไม่ได้แกะออกหรืออะไรเขาจะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
มีติดรถป้ายแดงมาเขาเรียกว่ากล่องอเนกประสงค์อ่าอีซูซุเขาจะให้ตรงนี้ อืม นี่
โอเคครับครับ
แล้วก็นี้ก็ไฟ ไฟตรงนี้นะเบาะสีน้ำตาลเบาะคูแม็กสะท้อนความร้อนนี่ให้ดูข้างหลังเจ็ดที่นั่งอ่าหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดนะคันนี้อ่ารถเดิมๆเลยคันนี้ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำรับประกันเลขไมล์แท้เลยเนี่ยเบาะคูแม็กสีน้ำตาล สะท้อนความร้อน เนี่ยอืม
อีกยี่สิบนาที
อ๋อยี่สิบนาทีลูกค้าถึงใช่ไหม
ใช่
อืมเขาโทรมาบอกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดนะ รับประกันเลขไมล์แท้รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเนี่ยอืมนี่ หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมหมดนี่ เม็ดอาร์คอะไรแห้งๆนะแห้งๆอยู่ครบหมด
มีพี่ อาบังบอกว่าขอจองหนึ่งแสน ถ้ายังไงจิ้มหน้าโปรไฟล์นะครับแล้วก็ทักมาหลังบ้านได้เลยนะครับคันนี้
เขาชื่ออบังอบัง
ติดต่อ ชื่ออาบัง
อ๋ออบัง
อาบังนะครับหรือโทรมาที่เบอร์กล้องก็ได้นะครับเนาะคันนี้เอ่อศูนย์หกสองหนึ่งสี่เก้าหกสามห้าเก้า
อบัง อืม นะ
นะครับแอดเพื่อนมาได้เลย
อืม
นะครับเบอร์นี้ศูนย์หกสองหนึ่งสี่เก้าหกสามห้าเก้านะครับแอดเพื่อนมาแล้วก็ทักทิ้งข้อความไว้หรือว่าแคปหน้าจอตอนนี้ไว้นะครับแล้วก็ส่งภาพมาได้เลย
อืม แล้วก็บอกเบอร์โทรกล้องกันอย่างนะเอาบอกเบอร์โทรกล้องก่อนเบอร์ตรง
เบอร์ เบอร์เบอร์กล้องนะครับ
เออฮะอ๋อบอกไปแล้วเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกไปแล้วศูนย์หกสองหนึ่งสี่เก้าหกสามห้าเก้า
อ๋อ เออ เออ
นะครับแล้วก็เบอร์พี่หญิงศูนย์เก้าหกสามหกสามเก้าหนึ่งสี่สี่
เออหญิงเองยังจำเบอร์ไม่ได้เลย
นะครับ
เออ
นะครับ ใช่จิ้มหน้าโปรไฟล์ได้นะครับอันนี้ข้อมูลรถ
อืมนี่ นี่ ก็คือ รถผลิตปีสองพันยี่สิบเอ็ดซื้อปียี่สิบเอ็ดจดทะเบียนปียี่สิบเอ็ดจริงๆจดยี่สิบสองได้เลยเพราะว่าเนี่ยคือยี่สิบสี่สิงหาหกสี่
อืม อ่า
คือเขาซื้อปลายปีแล้ว
ปลายปี
หลังหลังกลางปีเข้าปลายปีเนี่ยก็คือจดทะเบียนยี่สิบสองไม่น่าเกลียด
อือฮึ
ไม่น่าเกลียดเลยเพราะว่า รถมันช่วงรอยต่อยี่สิบเอ็ดไปยี่สิบสองเออเนี่ยบางคนนะยี่สิบเอ็ดจดยี่สิบสามก็ยังมีเลย
ใช่ครับ มีมี
อย่างเงี้ยถ้ายี่สิบเอ็ดไปยี่สิบสองกำลังสวย
ใช่ครับ
กำลังสวยอย่างเงี้ย เลยเสียราคาเลยไม่งั้นอัพราคาได้อีกหน่อยเป็นปียี่สิบสองเพราะอย่างเงี้ยคือเราต้องถือการจดทะเบียนเป็นหลักนะ
เป็นปียี่สิบสอง ใช่ อือฮึ
ถ้าเกิดว่าจดปีหกห้าเราจะเรียกว่ายี่สิบเอ็ดจดยี่สิบสอง
ใช่ครับ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยยี่สิบเอ็ดจดหกสี่
เอ็ดจุดสี่
และเราไป ซีซัวไปโมเมบอกว่าเฮ้ยมันไม่ต่างกันหรอกพูดพูดไปอย่างนั้นแหละให้มันดูดียี่สิบเอ็ดจดยี่สิบสองพอมาถึงลูกค้าบอกไหนอ่ะบอกว่าจดยี่สิบสองเอ้ามาดูมันจดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อ พอดีจำผิดโทษทีเนี่ยบางทีนะบางที่เนี่ยแกล้งมึนแล้วบางที่สั่งเซลล์อีกนะ
อือฮึ
ให้บอกมันปีใหม่ๆไว้แล้วมาถึงก็บอกว่าอ๋อพอดีพูดผิดขอโทษที แล้วบางทีได้ผลนะก้องคือเขาเข้ามาแล้วอ่ะเออ
ก็ต้องเอา <laughs> เข้ามาแล้วก็ต้องเอา
ไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกว่าวิชามารไอ้อย่างเงี้ยอย่าใช้อย่าใช้กันไม่ดีไม่ดีนะคือแจ้งลูกค้าเขาไปเลยให้เขาเห็นเลยออนไลน์ว่าโอเคอย่างเงี้ยเขาจะได้พิพิจารณาว่าเอ้ย
อือฮึ อืม ให้ตรงๆไปเลยใช่ ใช่ครับ
มันใช่นี่ว่ามาแล้วมันได้ตรงปกนะเอออ่ะเนี่ยดูดูดูนี่กล่องซีดีอยู่นี่
อืม คันนี้
กล่องดีวีดีนะกล่อง
นะครับ
ดี วี ดี ใส่อยู่นี่แล้วก็เล่นไปที่จอเออนี่ตัวนี้ เออนี่ นี่ อันนี้จอแท้นะจอแท้เลยเข้าศูนย์ตลอดเพิ่งจะแตะเจ็ดหมื่นโล
เบาะอันนี้ก็เป็นเบาะแบบคูลแม็ก
บอกคูแม็กนะมีห้องอยู่ตรงนี้เลยคูแม็กนี่
นะครับ
สีน้ำตาลอ่อน
เบาะสะท้อนความร้อน
สีน้ำตาลอ่อน
ครับ
นะสีน้ำตาลอ่อนสีน้ำตาลอ่อนนี่มือเดียวจากป้ายแดง ตอนนี้เล่มทะเบียนอ่าได้มาแล้วแต่ตอนที่ซื้อเนี่ยรถคันนี้ค้างไฟแนนซ์อยู่อย่างวันนั้นที่เราไปซื้อบ้านลูกค้าค้างไฟแนนซ์เนาะ อีซูอีซูตีเพชรแต่ตอนนี้ก็คือเล่มทะเบียนส่งมาที่โชว์รูมเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะเล่มพร้อมเลยพร้อมโอนหมดคือรถที่โชว์รูมผมเนี่ยผมซื้อเงินเย็นเงินสดหมดแต่ถ้าซื้อมาแล้ววันนี้ผมว่ายังไม่ได้เล่มอันนั้นมันสุดวิสัย
ครับ
คือส่วนใหญ่ผมจะเล่นพวกรถปีใหม่ๆแล้วพอปีใหม่ๆเสร็จปั๊บเนี่ยรถ มันจะค้างไฟแนนซ์จากป้ายแดงมือมือแรก
อืม
บางไฟแนนซ์เขาจะไม่ให้อ่า ให้เราโอนเขาจะบังคับโอนมันเป็นประมาณนี้แล้วพอนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ไปเอาเอกสารไปยื่นแล้วก็เขียนลายลักษณ์อักษรว่าให้ส่งเอกสารมาที่โชว์รูมเรา
ครับ
อ่าพอเขาโอนเสร็จเขาก็จะส่งมาที่เรามันเป็นประมาณนี้เนี่ยตอนนี้ได้เล่มเรียบร้อยหมดแล้ว
อืม โอเค
เออ
เมื่อกี้เห็น
ก็คือฮะ
อาบังคอมเมนต์
หา
ว่าวันที่สิบเจอกันใช่วันที่สิบธันวา
ที่สิบธันวา อ๋อ
ถ้าไงทัก
โหถ้าไม่จองไว้กลัวจะอยู่ไม่ถึงยังไงล็อกรถไว้
ใช่ อืม
นะแล้วก็คือที่นี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะสั่งลูกน้องสั่งฝ่ายขายไว้เลยว่าถ้าลูกค้าจองห้ามขายซ้อน
อืม
ลูกค้ามาดูจะจดเบอร์จดอะไรและบอกเขาว่าต้องรอให้อ่าคนที่เขาจองคนแรกต้องให้สิทธิ์เขาก่อน
ใช่ครับ
ถ้าถึงเวลาวันที่สิบเขาไม่มาเอารถก็คือเราถึงจะขายให้กับคนต่อไปได้เราจะไม่ขายซ้อนหรือว่าวันนี้เราตั้งแปดเก้าเก้าแล้วคนอยากได้เลยโอ้โหหาสีแดงหาสภาพแบบนี้เลยมาตั้งนานแล้ว อ่ะคุณก้องผมให้คุณอีกสองหมื่น แต่ผมไม่ไปทะเลาะกับเจ้าของเดิมนะที่เขาจองไว้
อืม
คุณไปทะเลาะกันเอาเองคุณไปเคลียร์มาแล้วของเราให้คุณอีกสองหมื่น
อืม
เฮ้ยบางที่เอา
อืม
เซลล์ คนขายมันได้ตังค์อ่ะมันเอาแล้วก็พอนั้นเสร็จมันก็โทรไปหาเจ้าของเดิมบอกพี่เดี๋ยวโอนมัดจำคืน
อืม อืม
พอดีรถมันมีปัญหา
อืม
ติดเรื่องเอกสารพี่
อืม
พี่เดี๋ยวพี่ดูคันใหม่ก็แล้วกันนะพี่ขอเลขบัญชีหน่อย เดี๋ยวโอนเงินคืนพี่บางทีลูกค้าเนี่ยไม่ได้ไปลึกมัดจำเขาโอนเงินคืนเขาบางทีเขาก็รู้
อืม
ว่าเองอะเอารถไปขายคนอื่นแล้ว แต่เองอันนี้นิสัยไม่ดี
อืม
อ่ะขี้เกียจทะเลาะกับมันอ่ะได้เงินคืนมาก็โอเคละ
อืม อืม
เนี่ยมันเป็นประมาณนี้เนี่ยเนี่ยมันคือเขาทำกันแบบนี้เยอะทำกันแบบนี้เยอะเออ
แต่แต่ที่นี้
ไม่ดีนะอย่าทำกันแบบนี้มันไม่ดี
เฮียให้เป็น ใครมาก่อนได้ก่อนใครจองก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อน
ใช่ คือใจกล่องต้องต้องให้สิทธิ์เขานะ
ใช่ครับ
คือไม่งั้นคำว่าจองมันจะศักดิ์สิทธิ์เหรอถูกปะ
อืมใช่ครับ
มันเป็นประมาณนี้เออเนี่ย
เนาะ
โอ้ เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับไลฟ์สดอยู่
คันนี้นะครับ Isuzu Mu-x สามจุดศูนย์ Ultimate นะปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ด เลยนะ
อาบังอาบังเขาอยู่จังหวัดอะไรนะ
พี่แกบอกว่าแกปลูกสวนทุเรียนอยู่สองพันไร่ส่งออกจีนแล้ว
โอ้โอ้
อ๋อ
ผมอาจจะขับไปจีนไปดูงาน
โอ
อ๋อขับไปจีน
้
ไม่แน่ใจว่าอยากจะขับ
อ๋อ อยากขับคันนี้
คันนี้ไปเลยไหม
อ๋อ
อืมโหอยู่จังหวัดอะไรอ่ะโอ้
สองพันไร่
สองพันไร่
ไม่ธรรมดา
อืม ไม่ธรรมดาใช่
นะเศรษฐีจังหวัดอะไรเนี่ยโอ
เศรษฐีสวน้ทุเรียน
ไม่ไม่ธรรมดานะสองพันไร่
ใช่ครับ
สองพันไร่นี่เยอะนะ โหเนื้อที่สองพันไร่นี่ไม่ธรรมดานะ
ภาคตะวันออก
อืมไม่รู้จังหวัดอะไร
ชุมพร
ฮะ
อ๋อภาค
อ๋อเมื่อกี้จะบอกว่าก็คือทุเรียนจะมีทางภาคใต้กับจันทร์
ชุมพร กับจันทร์นะ
โอ้เศรษฐีชุมพรนะไม่ธรรมดา
ใช่ใช่
สองพันไร่นี่เจ้าพ่อชุมพรละ
ใช่
ทางใต้เขาเรียกอะไรในหัวในหัว
ในหัวใช่ในหัว
<laughs> เอ่อถ้าทางเหนือพ่อเลี้ยง
ในหัว พ่อเลี้ยง
ถ้าภาคกลางเฮียเนี่ยคือคือเขาจะให้เกียรติกันอย่างเงี้ยภาคกลางเฮีย
เนี่ย อืม
ภาคใต้ในหัว
ในหัว
ภาคเหนือ
พ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยง <laughs> เออ
อันนี้มี
อันนี้คือที่เอกสารเข้าศูนย์นะแล้วก็พวกคู่มือการใช้เนี่ยอยู่นี่หมดนะหนึ่งเล่มอ่าสองเล่มขี้เกียจเก็บนะสามเล่มคู่มือหนาตึกเลยแล้วก็สี่เล่มนี่คู่มือพวกเครื่องเสียงแล้วก็อันนี้ไอ้เล่มหนาก็คือคู่มือการใช้รถ
อ๋อใบเสร็จเข้าศูนย์ ใช่ครับ คู่มือการใช้งาน
นะเนี่ยคือซื้อรถบ้านเนี่ยเอกสารพวกนี้มันมีเนี่ยแต่ถ้าซื้อรถอีกแบบมันเนี่ย มันจะไม่มีละโดนยุ่งโดนยึดเข้าไปก็ไปชำแหละกันออกหมดอะไรมาเงี้ยเออเนี่ยคือของผมเนี่ยจะเล่นเป็นรถบ้าน
อยู่บ้างไม่อยู่บ้าง
เป็นรถมือเดียวมือเดียวซื้อรถบ้านมารถประมูลผมไม่ได้เล่นรถอ่ารถหมดสัญญาเช่ารถยึดผมไม่ได้เล่นมันเป็นประมาณนี้นะไม่ได้ซื้อเข้ามาขายเลย ซื้อแต่รถรถรถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออเนี่ย
นะครับ
สภาพสวยมากเลยคันนี้นะโหมันวาวแล้วมันสวย
แล้วได้ชุดแต่งด้วยแล้วก็นี่ยาง
นี่อะไร อืมได้ยางใหม่แกะกล่องเลยนะ
นะครับ อืม
เจ้าของเดิมยังใช้มาสี่ปีเลยแต่บางทีเราพูดอะนะยางใช้ไปสองสามปีอะไรอันนี้คือเราพูดว่าค่าเฉลี่ยกลางๆเราไม่ได้เอาเป๊ะเพราะว่ามีคนถามว่ายางเนี่ยมันใช้ได้กี่ปีก็เจ้าของเดิมอะใช้มาสี่ปีเข้าปีที่ห้า
ใช่ครับ เขายังไม่เปลี่ยนเลย
อ่ะแต่ทำไมเราพูดว่าสองสามปีเอ๊ะทำไมมันไม่ตรงกันมันขัดแย้ง
อ่า
คือที่บอกเรื่องยางมันบอกกันไปได้มันขึ้นอยู่กับชีวิตประจำวัน อ่าใช้ใครใช้มันใครใช้มากยางก็หมดไวใครใช้น้อยยางก็หมดช้าแล้วยืดปีออกไปเนี่ยมันเป็นประมาณนี้เรื่องยางนี่ตอบยาก
ใช่ครับ ใช่
มันเป็นประมาณนี้ขึ้นอยู่กับเราใช้งานว่าเราวิ่งน้อยวิ่งมากมันเป็นประมาณนี้นะเออภาษียี่สิบสี่สิงหาปีหกเก้าอ่ะก้องก้องเปิดเปิดฝาโปรงสตาร์ทเครื่องหน่อย
ใช่ครับ เนาะ หกเก้านู่นเลย ได้
ฮะ
เขาบอกว่าคืนนี้จะโอนเงินให้หมด
คืนนี้จะโอนเงินให้หมดนะก็คือ
เออ กุญ
โอนเงินเนี่ยก็คือสิบเก้าโบติทองนะคือบัญชีร้านบัญชีผมเอง
กุญกุญแจรถ
ต้องเดี๋ยวผมแจ้งนะที่นี้นะถ้าใครจะโอนเงินเนี่ยผมแจ้งไว้เลยว่าชื่อนายวิทยาโพสีทองแต่ผู้เดียว บัญชีส่วนตัวผมนะใครจะโอนลูกค้า เอฟ ซี ถ้าดูไลน์นี้อยู่ถ้าชื่ออื่นไม่ต้องโอนนะเอ่อโอนไปบัญชีอื่นตัวใครตัวมันคือบัญชีร้านก็คือบัญชีผมนายวิทยาโพสีทองคนเดียวเท่านั้น เนี่ยเป็นประมาณนี้เออถ้าโอนไปบัญชีอื่นตัวใครตัวมันนะเออผมไม่รับผิดชอบไม่รับประกันให้แต่ถ้าเข้ามาในวิทยาโพสีทอง อ่าถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ได้รับรถแน่นอนมันเป็นประมาณนี้
ใช่ครับ เนาะ
ดูรถกันต่อ
อ่ะ
เออเพราะบางที่เนี่ย
นี่ห้องเครื่อง
ทางเจ้าของร้านโชว์รูมเขาจะประกาศเลยว่าลูกค้าจะโอนเนี่ยอย่าโอนเข้าเซลล์อย่าโอนอะไรนะบางทีเซลล์อ่ะมันไปหลอกขายแล้วไปเอาเงินมาจำแล้วบางคนแม่งมันลาออกไปแล้ว
อ่ะ อืมอืม
แล้วมันก็อ้างว่ายังทำงานอยู่ที่นี่แล้วก็ไปเก็บเงินลูกค้าไปรับเงินจองหรืออะไรแล้วก็เชิดไปแล้วบางทีวันดีคืนดีลูกค้าก็มาด่าโวยวายอยู่เข้ามาที่ร้านที่โชว์รูมเนี่ยเป็นประมาณนี้แล้วบางทีตอนหลังอ่ะทางร้านทางโชว์รูมต้องมาประกาศตัวว่าห้ามโอนเงินเข้าบัญชีอื่นถ้าโอนไปเขาไม่รับผิดชอบนะมันเป็นประมาณนี้ถ้าโอนเข้ามาในวิทยาโพสีทองผมรับผิดชอบให้อย่างเงี้ย
ใช่
ทุกบาททุกสตางค์ผมรับผิดชอบให้
อันนี้ดูห้องเครื่องกันโอ้โห
นะอันนี้เป็นหนึ่งการวัดเออนี่
ใหม่มาก นะครับ
โหเศรษฐีชุมพรนะในหัวในหัวเออ ในหัวชุมพร ขอชุมพรก็นู่นเลย อ่าหาดทรายลีนะเออพอดีผมนับถืออ่าเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร
ใช่
หลายถ้าผ่านไปจากนู้นต้องไปไหว้เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรที่หาดทรายลี อืม
รอยสีแต้มต่างๆอยู่
นะตรงนี้ เครื่องไม่เคยรื้อไม่เคยแกะไม่เคยขันต่างๆทั้งสิ้นนะอ่าอย่างนี้ หัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมทั้งคัน Isuzu นี้วิ่งมา หกเจ็ดหมื่นโลนี่บอกได้เลยว่าไม่รู้สึกนะ Isuzu นี่จอมอึดจอมทนเขาแข่งกับโตโยต้านะดูเพจเขาพลาสติกยังไม่ร่อนเลยแล้วก็ยังมีสีชมพูแต้มตรงนี้สังเกตดูของ Isuzu จะมีสีชมพูอยู่ฝั่งรถรุ่นใหม่และหัวรีเวทจะเป็นสีดำอืมแล้วก็จะบอกเลขเครื่องเลขตัวถังตัวนี้นะถ้าเพจตัวนี้ขยับมาตัวใครตัวมันนะรถชนหน้ามาให้ระวังนิดนึง
อันนี้ด้วยนี่ที่เฮียแจ้ง
เออแล้วก็นี่ไงเออตัวนี้ก็คือแผ่นพลาสติก เขาจะบอกพวกอะไรนะพวกข้อมูลการบำรุงรักษาเครื่องยนต์อะไรต่างๆเนี่ยเนี่ยเรื่องโบราณโบราณก็ชอบติดเงี้ยเออเนี่ยพอที่บอกว่าเวลาหลังจากปียี่สิบสองขึ้นไปเนี่ยตัวเนี้ยก็คือเขาจะไม่ติดแล้วมันเป็นประมาณนี้เออเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปเจอยี่สิบเอ็ดตรงรุ่นก็คือมีติ๊กเกอร์ตรงนี้
อ่าฮะ
อย่าตกใจได้ตรงรุ่นเนี่ย
อันเดินดับเครื่องเลย
เออ เออดับเครื่องเลยก็ได้อ่ะให้ข้างในเราดู ดูเรือนไม้ดูอะไรกันหมดยังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเลยก็ได้มา ได้ดูยังยังเนาะ
ยังไม่ได้ดูไม่
เออมาดูทีเดียวเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวดับเครื่องทีเดียว
มันมันต้องปิดประตูจะดูเลขไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอออ่ะเดี๋ยวอ่ะอ่ะ
เนี่ย นะ อันนี้นะครับ
อืมอ่ะ อืม อืม อ๋อนี่ปิดฝาท้ายใช่ป่ะ
ใช่ครับปิดฝาท้าย
อืมโอ้จอเขาใหญ่ดิ
จอใหญ่มาก
จอใหญ่กว่าพวกโตโยต้านะจออย่างนี้นึกถึง Ford Everest เลย
อืม
เออ Ford พวก Next Gen Next Gen จะยาวมาอย่างนี้เลยเอ้ย นะเกียร์ถอยอันนี้คือโซนเครื่องเสียงแล้วก็ซีดีให้ใส่ตรงนี้นะ
อันนี้
ใส่แผ่นแล้วก็จะผ่านจอตัวนี้เอออย่างนี้แล้วก็ตัวนี้โซนแอร์แล้วก็ส่วนนี้ที่ที่ชาร์จนะหนึ่งจุดแล้วก็สองจุดตัวนี้อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็แอร์ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บอันนี้แอร์เป็นแอร์ auto แยกอุณหภูมิซ้ายขวาอะไรเนี่ยเนี่ยปรับเราจะปรับฝั่งนี้ให้เย็นก็ปรับฝั่งนี้ปรับฝั่งนี้ให้ร้อนก็ปรับฝั่งนี้เออเนี่ยเป็นแยกทิศทางเลยเออแยกทิศทางถ้าเป็นโตโยต้าเขาเรียกว่าแอร์ duo แยกแยกนี่ไงดูโอแอร์เงี้ยจะเรียกว่าดูโอแยกเลยแยกอิสระเออตัวนี้ auto นะแล้วก็เกียร์ก็คือสัญลักษณ์ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮนะเบรกออโต้โฮแล้วก็ start stop
Auto start stop ใช่ครับ
แล้วก็ park sensor หลังตัวนี้นะ
ใช่ครับ
on off ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ถ้าแบตดีๆอ่ะ จอดติดไฟแดงก็คือ
เครื่องจะดับ
เครื่องจะดับแต่เวลาถ้าเดินทางไกลผมแนะนำว่าให้ off เขาไว้เนี่ยให้ปิดสีส้มไว้ นะ ไม่จำเป็นไม่ต้องไปใช้เพราะว่าหนึ่งเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยตัวนี้เวลาเราขับรถไปบางทีร้อยฝ่าปุ๊บจอดติดไฟแดงแล้วเครื่องยนต์ดับมันไม่ดี
ครับ
เขาจึงบอกว่าการรักษาเครื่องยนต์เนี่ยเขาบอกว่าให้บางทีเนี่ยเขาบอกว่าขับไปร้อยกว่าขับไปไวๆเดินเดินทางต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยหลายร้อยโลเนี่ยพอไปถึงปั๊มปุ๊บเขาบอกว่าให้ฟรีเครื่องไว้สักแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งดับทันที
ครับ อืม
ให้ให้ให้รักษาเครื่องยนต์ให้เขาวอร์มรอบต่ำไว้
ครับ
สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยมาดับก็นี่ไงสมมติว่ามันก็เข้าข่ายกี่ว่าจอดติดไฟแดงบางทีวิ่งมาร้อยฝ่า
มันดับเลย
ปุ๊บจอดติดไฟแดงพอเบรกปุ๊บรถหยุดเครื่องดับดับปุ๊บ
อืม
ทั้งทางที่ เราไม่ให้เขาดับแต่เขาดับก็คือเราป้องกันก็คือถ้าเรารำคาญและรักษาเครื่องยนต์ให้กด off ให้สีส้มขึ้นหน้าปัดแค่นั้นเองนะถ้าเราจะใช้เปิดก็คือกดไปไม่ให้ติดหน้าปัด
อืม
เครื่องยนต์ก็จะดับอัตโนมัติแค่นั้นเองใช้งานง่ายเพราะว่าเขามีสวิตช์ on off อยู่นะกระจกปรับแสงก็
ครับ
auto ที่ใส่แว่นอ่าเนี่ยไฟตัวนี้อ่านี่ไฟเก๋งนะแล้วก็ตัวนี้ก็มีไฟฝั่งนู้นมีไฟไหม
มีไฟครับ
เออมีไฟทั้งสองฝั่งนะไว้แต่งหน้าหล่อๆสวยๆกันกระจกมองหลังก็ปรับแสง auto ตัวท็อปสุดนะป้ายแดงเกือบล้านห้าแสนถูกลงไปหกแสนบาทเดี๋ยวเดี๋ยวปรับอ่าต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ปิดประตู
เดี๋ยวต้องปิดประตู เดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์ของที่สุดต้องปิดประตูเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะ จะตัวเล็กอ่ามาแล้วนี่นี่พอปิดประตูทุกบานปุ๊บ เจ็ดศูนย์อะไรนะเก้าศูนย์ห้าเออ เพิ่งจะเข้าเจ็ดหมื่นโลเจ็ดหมื่นเก้าร้อยโล ห้าเก้าร้อยห้าโล นี่เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ห้าเออเพิ่งจะแตะเจ็ดหมื่นแล้วตัวนี้ก็เป็นอ่า cruise control นะ ตัวนี้ cruise control แล้วตัวนี้เรดาร์นี่กะระยะเรดาร์ป้องกันการชนกะระยะ ให้ใกล้ไกลกี่ step ตัวเนี้ยเออเนี่ยใช้งานคู่กับ cruise control อืมนี่ แล้วก็เกียร์ตรงนี้มีเกียร์ paddle shift ด้วยตัวนี้นะบวกลบตัวนี้ขับเป็นเกียร์ธรรมดาได้เออเนี่ยเกียร์ paddle shift อืม ครบเลยตัวนี้นะ ฝาท้ายไฟฟ้าแอร์หลังสวิตช์แอร์หลังอยู่ตรงนี้นะสวิตช์แอร์หลังอยู่ตรงนี้เบรกมือก็เบรกมือไฟฟ้ามีของพี่โตโยต้าแหละยังเป็นเบรกมือดึงอยู่
ดึงกั้นดึง
ปีหน้าไม่รู้ว่าตัวใหม่ถ้าเขามาครั้งใหม่ไม่รู้ว่าเขาจะให้เบรกมือไฟฟ้าหรือยัง คนบ่นกันจัง พี่โตโยต้าไม่ให้เบรกมือไฟฟ้าสักทีไม่ไม่ไม่รู้ไปชอบอะไรก็ไอเบรกมือตั้งแต่โบราณโบราณ
แต่บางทีบางทีเขาก็คิดมาแล้วนะ
คิดไว้แล้วนะ
คิดไว้แล้วใช่ครับ
เออก็ไม่รู้ความหมายของพี่พี่พี่ใหญ่พี่โตโยต้าเขานะ
เหมือนเหมือน เหมือนโตโยต้าเอาพาดอะครับที่เบาะคู่หลังเขาไม่ให้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า
อ๋อ
อืม
เขาน่าจะมีเหตุผลนะ
ใช่ใช่ใช่
เออก็แต่ไอเบรกมือไฟฟ้าเนี่ย คือ เคยเจอ
อืม
แต่มันไม่ได้อันตรายนะคือเคยเจอว่าวันนั้นไปจอดไอ้มิตซูปาเจโร่
อืม
เบรกมือไฟฟ้าไม่ไปล็อกเฉยเลย
อืม
โอ้ขับไม่ได้ปลดก็ปลดไม่ได้มันเป็นประมาณนี้นะ
อืม อืม
แล้ววันนั้นเอ๊ะไปท่าไหนวะแล้วมันถึงขับไปได้แล้วก็ไปที่ศูนย์
ครับ
มิตซูให้เขาปลดให้เสียไปเจ็ดร้อยบาทมั้ง
อืม โอ้โห
เขาก็ไปทำอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงเขาบอกว่าระบบอะไรมันขัดข้องก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
เออเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ก็เนี่ยก็เหตุผลตรงนี้ที่มันล็อกด้วยไฟฟ้าโตโยต้าเขาถึงไม่ทำหรือเปล่าเราไม่รู้ไงเราไม่รู้เหตุผลเขาอะไรประมาณนี้เออแต่ไม่ได้อันตรายนะที่พูดตรงนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆขับไปแล้วเบรกมือไฟฟ้ามันล็อกแล้วรถหมุนตีลังกาไม่ใช่นะเขาจะมีตัวตัดมันไม่ได้อันตรายงั้นไม่งั้นน่ะ
น่าจะใช่ใช่ใช่ จะล็อก
รถทั่วโลกเนี่ยไม่งั้นมีข่าวในโซเชียลแล้วว่าขับอยู่ดีๆวิ่งร้อยสี่ร้อยห้าอยู่ดีๆเบรกมือไฟฟ้าไม่มันล็อกแล้วรถนี่หมุนกลางถนนเลยอะไรประมาณนั้นไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อกพอถึงเวลารถไวๆแล้ว
ไม่เอาใช่ เบรกมือ
อ่าเขาจะมีตัวเซนเซอร์ตัดอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นเนี่ยที่ว่ามันล็อกคือรถจอดอยู่กับที่
อืม
แล้วกดเบรกมือไฟฟ้าพอกดไปแล้ว
มันไม่คลาย
มันเอามันมันมันค้างแล้วมัน
อ่าฮะ
มันมันมันไม่ยอมปลดลงอะไรมันมันล็อกอยู่ก็ไม่รู้อ่ะอันนั้นคือรถจอดอยู่กับที่ของพี่สุปาเจโร่มั้งตอนนั้นเคยเจออยู่ครั้งแต่ก็ไม่เคยเจออีกเลยอย่างเงี้ยก็ไปเสียเงินเจ็ดร้อยแล้วก็หายเลย <laughs> อ่ะก็คือนะค่าตัวก็คือป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งนางหนึ่งล้านเกือบล้านห้าแสนอ่ะมีทอน
อ่า
แล้วถูกลงไปประหยัดเงินไปได้หกแสนบาทนะค่าตัววันนี้เหลือว้าวๆไปเลยเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Ultimate แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะเอาไปใช้ปีใหม่กันไปฉลองปีใหม่เลยได้ของแต่งเยอะแยะมากมายตัวนี้ชุดนี้ก็ สองหมื่น กว่าบาทแล้วก็ได้ยางใหม่แกะกล่องเนี่ยอืมแล้วก็ลายใบพัดโกงจักรตัวนี้ เป็นแม็กคู่ตัวเขาเลยเป็นแม็กเอกลักษณ์เขา เนี่ยรุ่น Ultimate ให้ยี่สิบนะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบเอ็ดจดทะเบียนปีสองพันยี่สิบเอ็ดโหสีวาวมากเลย มันสวยนะมันแดงในท้องตลาดไม่ค่อยมีแล้วมันได้ชุดแต่งมันแดงดำอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าแดงเนี่ยถ้านึกถึง จี อาร์ ของ Toyota มันเป็นสีไอ้นั่นเขาเลยนะสีที่ขายดีเลยนะ จี อาร์
เป็นตัวชูโรงเขาเลยสีชูโรง
เออเข้าตัวน้ำโฆษณาด้วยนะไอตัวแดงดำไอตัวแดงอ่ะ
อืม อืม
อ่าและหลังคาดำ
หลังคาแบ็ค อ่า
black top หลังคาดำตัวจี
ใช่ครับ
อาร์ ยังเอาสีแดงมามาทำตลาดเลยแล้วขายดีด้วยนะมันเป็นประมาณนี้เอออ่ะขอปิดไลฟ์ปิดคลิปแค่นี้นะ
ใช่ อืม ได้ครับ
ได้ชุดแต่งไปด้วยแล้วก็เลขไมล์น้อยมากแค่ เจ็ดหมื่นโล แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น save เงินจากป้ายแดงไปได้ หกแสน บาทนะอย่างเงี้ยซื้อมือสองมันดีอย่างเงี้ยพยายามหาไมล์น้อยๆแล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวรถไม่เคยชนไม่เคยมีอุบัติเหตุรถไม่เคยกอไม้เนี่ยอย่างเงี้ยคือซื้อได้เลยเล่นได้วิทยาการันตีรถคันนี้ดีจริงสวยจริงนะเอาไปใช้ยาวๆได้ไม่ต้องไปเสียไปซ่อมกันภาษีก็นู่นเลยหมดนู่นเลย สิบ ยี่สิบสี่สิงหาหกเก้าเลยอ่ะไม่เป็นไรปิดไลฟ์เลย
เดี๋ยวรู้ ได้ครับ
อ่ะปิดไลฟ์เลยก็คือสิบเก้าโพธิ์สีทองชื่อนี้ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเพราะว่าลูกค้ามาแล้วขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ